ทะเลโอ้ออกเลยยิ้มมันงามแต่เท่เนาะนี่เวลายิ้มก็เสือปกไม่อยู่บ่เห็นแล้วเห็นบ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุขู่ทุกคนจะเป็นพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศสไลด์ขอกราบสบายดีเด้อเนาะโดยสไลด์ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องกับสู่ซ่องสาวไล่พาเลาะคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบกับพ่อกับสาวไล่มานี่กับพี่แดดพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านน้องธงเนาะกับสาวไล่กับสิมาดิดมาหัวน้องธงเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยสาวไล่กะ เห็นน้องธงอยู่เพื่อนพอดีพ่อแม่พี่น้องมาก็เจอพวกช่องใหญ่หลายหลายเนาะอยู่เพื่อนน้องธงเนาะมีครบทีมพ่อแม่พี่น้องเลย โดยกับสาวไล่กับสิชวนพ่อแม่พี่น้องไปพบไปพ่อน้องธงพร้อมกับสาวไล่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเลยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวไล่กับมาเฮือนน้องธงก็เจอพวกช่องใหญ่เขาหลายคนเนาะ
เอ้ามาทางไหนอีกนี่
โอ้ยมาจากทางบ้านพุ่นแล้ว
โอ้สบายดีเนาะเห็นอยู่บ่เนาะ
โดยเห็นเนาะ
มากับไผเนาะนี่
พูดมากับสะบัวเพิ่นมื้อนี้
อ๋อเพิ่นมา สองคนเนาะนี่
โดยมากับขี่รถจักรแล้วบ่เสียงเอ้ยหนาวหนาวบรรยากาศกะ
เนาะอากาศก็ยังหนาวอยู่นี่
โดย
ระวังเด้อเนาะเดินทาง มีแต่ว่าลมนี่ค่อยระมัดระวังเนาะ
โดย โดย
บ่เสียงมากับทางอันบอดี้นี่ก็รถใหญ่นี่ยังหนาวบ่แห้งเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมารถจักร
แม่น มารถจักร
เนาะมานำกันสองคนเนาะ
โดยสิพากันเมื่อแล้วว่าชุมเจ้านะ
ยังว่าสิไปกินข้าวก่อน
กินข้าวยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงบ่
ข้าวน้ำซ้ำปลา ยังแล้ว
โอ้กระเพาะขึ้นแล้วบ่เสียงเอ้ย
ว่าก็พอแล้วสิล่มเลย
เนอะ <laughs> คือมากินค่ำแท้เนาะ
โดยการประมาณนี้แหละเนาะงานการเพราะว่าชุมเฮามัน
เวียกหลายเนาะ
กล้าถึงบ่ได้มันบ่คืออยู่เฮือนอยู่ซ่านอยากกินยามใดก็กินนะแต่บ่ได้เนาะ
แม่น แม่นแม่น อันนี้เวียกทั้งบ่เสียงกับหลายมันโดดกินข้าวบ่เป็นเวลาเนาะบ่เสียงเนาะ
โดยครับก็เลยบางเทื่อกระดูดแต่น้ำแต่ในพอมีแห้งก็จังกินทีเดียวบางเทื่อก็ข้าวเที่ยงก็กลายเป็น
โดยโอเค
สบายดีบ่าวเสียง
ข้าวแลงประมาณนี้นะเนาะ
โดย
สบายดี
โอเคเนาะ
โดยสบายดีเนาะป้า
ขอบมุกขอบใจบ่เสียงเด้อ
มาแต่เฮิงแล้วบ่นะ
โดยพี่น้องเนาะ
โดยเนาะเฮาก็สิขอตัวไปดินน้องก่อนเด้อ
ว่าสิไปหากินข้าวเพิ่นเนาะ
ป้านี่เนาะกองที่ดินเพิ่นหักเอามามื้อใดเด้นี่เนาะ
แห้งบ่ได้นี่อากาศยังลมยังหนาวอยู่
โอ้ ใช่เลย โอ้ บรรยากาศเฮือนเพิ่นคือเงียบเหงาแท้เหมือนไปทางไหนเบิดเด้มื้อนี้เนาะ นี่ก็เพิ่นเทใหม่บ่นี่เนาะ โอ้สไลด์มารอบนี้แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮือนน้องธง สบายดีเด้อน้องธงเด้อ
โดยสบายดี
โอ้ย มาดูนี่เทจนแล้วเนาะน้องธงเนาะ
โดย
<coughs> มา
ที่นั่นกอนั่นนะบ่นะ
บ่ก่อนนี่ยังบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้ย กิดินเนี่ยมาเหิงบ่ได้สารนี่
ตั้งแต่ ขึ้นนั่นแหละ
อ๋อแต่เอาขึ้นมาถมนี่บ่
โดย
โดยมาดูนี่ก็นั่นก็เทขึ้นได้เติบแล้วเนาะมาเอ้ยมาดูก่อนนั่น มาผู้เดียวนั่นยังเทคานอยู่
โดย
มานี่แล้วเหรอถือว่าไหวเติบได้น้องธงเลย
โดย
อันนี้ก็หากระเทได้2-3 มื้อนี่เนาะ
อันนี้หากะเท
ได้บ่
วานนี่
เมื่อวานนี่เอาคือแห้งไว้ได้สะ เหยียบได้เลยนี่
ก็ได้คืนหนึ่งก็แห้ง
ในคืนหนึ่ง
โดย
โอ้เดือมตาให้น้องธงเลย ภาพน้องธงเดือมตาวะวะโอ้รออยู่ให้รออยู่ โอเครออยู่น้องธงเลย นี่ใส่เสื้อมาแบบน้องธงเลย <coughs> ให้ประกันเห็นยังอยู่ในเฮือนน่ะคือสมอยสมีคิดว่าน้องบ่ได้อยู่เฮือนเลย
ลมโทรศัพท์
พ่อระบอน้องทงกอขึ้นจะมีพ่อระบอ
อันนั้น
นี่สิกอเพิ่มอีกบ่
โดยก็ได้ก่อขึ้นอีก
อืม
เรายังบ่ทันแล้วต้องก่อขึ้นให้จะมันแล้วได้เนาะน้องธง
นี่เด้ อันนี้ก็สิได้ใช้หัน
ประตูวงเยี่ยม
โดย
ให้ห้องน้ำเฮ็ดอยู่ใช่ค่ะ
อยู่ในนั่นแหละ
ต่อกับเพื่อนครัวเลยเด้เนาะ
โดยติดกันเลย
แม่น
ทางนี้ได้กอว่าทางนี้ กอบ่
ก็ยังบ่ได้ก่อ
เฮ็ดบนนางดินเนาะ
หรือว่าปะไว้แบบนี้เลยบ่
โดยเฮ็ดหม้องอันนั้นหม้องจอดรถหม้องอันนี้ละ
แม่นเพราะว่าน้องก็ห่วยว่าบ่ได้เอ้ยเฮ้ย
แม่นน้องทงฮ้อนแดดเด้อสาวไร
อนาคตข้างหน้าหน่วยน้องธงอ่ะโรวิโก้ว่าจอดจึกเลยห้วย
ให้ทางน้องเพิ่นไปนั่งอยู่ห่มเป็นยังนะน้องเหลื่อมตาได้นี่
โฮมทางไหนโฮมพุ่นบ่
นั่งหาได้นะ
ว่าจะน้องธงว่าไปนั่งส่วนขี้ดินปะ
โดย
โอ้
เจ้าสิชวนบ่
ห่วยน้องธงนะเฮ้ยส่วนเนาะ น้องธง
นั่งบนเตียงนี่
นี่
ให้แต่น้องเมื่อยอีกแล้วบ่
เอาว่าให้น้องออกกำลังกายได้ว่าโอกาสมันหนาว ออกกำลังกายส่วนขี้ดินเหือจึงออก
ไอ้ซื้อมาจากหลังน้องทง
สี่หลัง
สี่หลัง
โดย
พ่อละบ่สี่
ก็ <coughs> ใช้น้องส่วนขี้ดินนี่สิจ้างน้องได้นี่ คุณ จ้างน้องธง
โอ้แข็งกว่า
โอ้ ถือก่อนมาก่อนเฮนะเนาะ
สี่หลังเนาะ
แมน ทางน้องส่วนขี้ดิน
อื่นนี่ถือว่า เบิดนะกองนี่เนาะส่วนเบิดนะ
เบิดแล้วฟังทางน้องธงกับหลายคนเฮ็ดเด้
แม่น
มีทั้งน้องถวยทอง
เอ้าพอสร้างไปใช้ฉากคือบ่เห็น
เราไปเวียกมัน
อ่ะสาวไล่
เท่าไรกับบ่ชวนแล้วบ่จ้างน้องธงเนี่ยเนาะน้องธงเนาะ โอ้โห ให้น้องธงออกกำลังกายเพื่อพี่น้องอากาศหนาว
เอาเมื่อยไปจักนี่
บ่แล้วบ่เมื่อยได้อเห็นบ่ เป็นลูกผู้ชายต้องสู้ เนาะน้องธง
เมื่อยแล้ว
เมื่อยเลย
เมื่อยแล้ว
โอ้
เมื่อยกะเจ้าเมื่อยเด้อ
เอาเมื่อยกับเศร้าเมื่อยน้องธงเมื่อยกับเศร้าเมื่อย
หากระส่วนหากระส่วนยาวกินนี่
โดยเนาะโอ้หากระส่วนยาบางกี้นี่น้องว่าเมื่อยแล้วโอเคเนาะแม่พี่น้องเบิ่งสาวนางวันให้น้อง
เฮ้ยนะอันนั้นชื่อมาใส่ใช่นะ
อ๋อเพิ่นอันนั้นของเพิ่นเพิ่นฝากไว้
ได้ จ้างน้องเท่าไหร่ได้บัดนี้มีเงินอยู่30,000กีบ น่ะ โอ้ยเอาน้องทงไง จ้างน้องช่วยกิน
โดยขอบใจโดย
เลย
เปล่านักได้จีไรนี่
โอ้ ได้อยู่พอได้ซื้อวัดเติมเงินเนาะน้องธง
ได้ยังกินแรงมื้อนี่
โดยครับเช้าเมื่อแล้ว
ตกแตกบ่น้องธง
ให้มื้อนี้อันทั้ง
โดย
เอื้อยหล่าเพิ่นมาบ่
โดยเพิ่นเมื่อแล้ว
เป็นเมื่อไร
เมื่อนะ
โดย
โอ้ยมาบ่ทันเนาะผิดพลาดกันหน่อยหนึง
โดย
โอ้ยตายมาสิมาดินน้ำเขาเอ้ยหล่าความได้นี่เพราะว่าเฮาก็ยังบ่เคยเห็นเอาจักเทื่อ
เพิ่นมาแต่เช้าปูบ่
เพิ่นก็มาหว่างสวยๆนี่เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นก็คาเวียก
ค่ำแล้วก็เมื่อเนาะ
โดย
น้องธงได้ยังกินกับข้าวบ่แรงนี่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
ต้องรอพอสร้างแล้วเนาะกลับเข้ามา
พอสร้างเนาะเขามาซื้อซื้อของกินเขามานำ
น่าจะชื่อของกินอยู่
บ่เป็นหยังหรอกเอาให้เล็กๆกันนี่กะจ้างชวนขี้ดินพอได้อยู่ดอกกับข้าวแรง
โดย โดย
<laughs> เนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> ชาวไร่ก็เป็นหวัดเป็นไอพ่อพี่น้องเอ้ยเจ็บคอ
ตากลมมาเนาะ
คันซี้นก็โลหนึ่งก็ประมาณ30นี่
กินหมูบ่
โดย
<coughs> ชิ้นหมูบ่โลหนึ่ง30นะ
โดย
เอาทั้งบ้านชาวไร่คือแพงให้โล70บ้านน้องทงคือถูก
ก็บ่รู้คือกัน
เนาะโอ้บ่ได้มาซื้ออยู่บ้านน้องธงเมื่อมากินนี่มันถูกแค่โล30,000
ชื่ออยู่ใช่น่ะ
แถวบ้านธาตุนี่แหละ
แถวบรรทัดนี่บ่
อืม
โดย
บรรทัดก็มีตลาดเนาะ จะสิปิดมันยังออกรูปยังหน้าตาโลอยู่กะ โอ้ยน้องธงเนาะเอา
<laughs>
เออฮัลโหลโอ้ออกเลยยิ้มมันงามแต่เท่เนาะนี่เวลายิ้มก็เสือปกมาอยู่บ่เห็นแล้วเห็นบ่ <laughs> โอ้ยน้องธงนี่นะ
โอ้ย
โอ้ยอยากแต่บ่รอรออยู่นะโอ้
บ่หรอก
<laughs> หมอเนาะ
อย่าว่าว่าบ่รอสาวไล่ยังหลงมักหลงฮักเลยนี่ฮักแบบน้องชายได้เลย บ่แม่นว่าฮักแบบอื่นเด้ฮักแบบน้องเด้ เข้าใจผิดเด้ <laughs> โอ้มาดิดมาหัวมน้องธงก็ฮักแบบน้องนุ่งเด้บ่แม่นว่า
โดย
คิดไปแนวอื่นดอกเนาะ
โดย
หักแพงกันเนาะ
แม่นฮักแพงกันคนลาวคือกันนะ เพราะว่าคำคนลาวบ่ฮักบ่แพงกันน่ะสิไปฮักไผเนาะน้องธง
โดย
สิฮักคนอื่นก็เป็นไปบ่ได้แล้วแต่มันบ่แม่นบ้านเฮาเห็นบ่
<laughs> แม่น
เออ ทางน้องเพิ่นก็ บ่มีไผแน่เด้บ่ก็ต้องอาศัยพวกเฮาแหละเป็นเอื้อยเป็นน้องเพิ่นเนาะ
อืม
เพราะว่า
แม่น
โดย
คำเพิ่นบ่ได้ซุมเฮาก็คือสิบ่มีเอื้อยมีน้องเนาะก็สิอยู่
แม่น
โดย
โตผู้เดียวโอดโหลดเลย อันนี้เดี๋ยวโอ้ผู้นั้นผู้นี้มามันก็ดีใจเนาะน้องธง
โดย โดย
เลยผู้นั้นผู้นี้เขามาหาทางน้องก็ดีมุกดีใจก็มีรอยยิ้มมันมีแหละเวลายิ้มก็ปู้ยังหน้าฮักขึ้นไปอีก ยังเป็นแต่แพงขึ้นไปอีกได้ล่ะ มีเสน่ห์
แม่นแม่น
แน่นน้องมีเสน่ห์เลยแถมมีไฟน้ำปากอีกเบาแล้วผู้สาวติด เออ <laughs> อ้าวเนาะดีใดเออลองเว่าเด้อน้ำผู้สาวแต่ละคนค่ะ เขาติดโลดเพราะว่าน้องมีไฟ ไฟฮักไฟแฟง เห็นบ่น้องออกโทรทัศน์ทีวีหน่อยนี่ยังมีแต่คนฮักคนแพงเห็นบ่
โดย
รวมทั้งเอื้อไล่พร้อมหลงฮักน้องนี่
โดย
สร้างว่าเนาะสาวไทยกัน
<laughs> โอ้ยว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอก ว่าหยอกน้องเฮฮาเนาะน้องทงโอ้ยเนาะโอ้ยว่าให้น้องยิ้มได้ก็ได้เนาะ <laughs> เลยโอเคเฮากะพี่ทางน้องกะค่ำเลยเฮากะสิรบกวนน้องเลยเด้
แม่น บ่เจ้ากลับข่อยก็กลับเนาะ
เอาอย่ามาใจอยากอยู่กับน้องเลยบ่อยู่บ่
บ่
<laughs> โย่เนาะ
นี่ก็ค่อยค่ำลงแรงไงเนาะ
คอยคำลงแรงเด้เฮาก็รบกวนน้องเพิ่งเติบเลย
เมื่อค่ำกว่านี้
เมื่อค่ำกูนี่ก็ญาติในน้องธง
หนาวเลยหนาว
เมื่อส่งเอื้อยน่ะเนาะ
บัดมาได้ซะ
เมื่อบ่ มันมาเอื้อยสิมาส่งเจ้าอีก
<laughs> ส่งกันได้ส่งกันมาสิบ่แล้วนะ
<laughs> เออส่งกันไปส่งกันมาแจ้งพอดีเลย
โดย
บ่มีไฟได้รับได้นอนมื้อนี้ เนาะ
โดย
โอ้ <laughs> โอ้ได้
ว่าไปเลยๆสาวไทย
ว่าไปเรื่อยสาวไร่นี่โอ้ว่าไปเรื่อยๆให้น้องเมื่อส่งกลับไปกลับมา เดี๋ยวก็แจ้งกันพอดีบ่ได้นอน ตื่นเช้ามาตาน้องธงเป็นมีแพลละ <laughs> ไปส่งเอ้ยไร เอ้ยเนาะสั้นก็โอเคเนาะน้องเนาะเดี๋ยวสาวไร่ก็สิขอตัวเมื่อแล้วเพราะว่าค่ำเลยเนาะ
โดย
แม่นแม่น
โดย
โดยโอเคเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายดี
โดย
สบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวไลก็จะขอตัวลาเด้อเนาะคลิปหน้าพ่อกับสาวไลใหม่เนาะฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อเนาะโดยขอมาขอบใจที่รับชมคลิปสาวไลแต่ต้นต้นจบเนาะก็สิอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บไม่ได้ความขายบ่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ความมั่นปรารถนาเด้อ FC เบิร์จุกุจุคนเนาะโดยสาวไลกสิกล่าวเข้ามาสบายดี